อ๋อตีนแดง เนี่ยจู่ๆมันก็มืดจู่ๆมันก็สว่าง อะไรของมันวะเนี่ย อ๋อ How โอเคครับทุกท่าน take 3 <laughs> Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again. Silver here. สวัสดีครับผมพบกับผมนายซิลเวอร์ชันเนอร์ How you game War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าในเว็บหลักของ War Thunder เพียงคุณหา Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ตารางนี้ในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้ก็จะเป็นคุณอย่างสูงอย่างมากนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับทุกท่านนะครับที่ผ่านมานะครับที่มารับชมในคลิปนี้กันนะครับ ก็โอเคทุกท่านนะครับต้อง ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ patch ใหม่นะครับ 2.50 นะครับ X War Strike อย่างที่ผมทำไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็เลยเปิดศักราชเลยนะครับ ในการเปิดรถถังคันนี้นะครับ เป็น patch เป็นตัวแรกของ patch นี้เลยนะนั่นคือเจ้า M46 Tiger นะครับผมหาดำสำหรับคนเก่าๆนะครับ ก็คงจะได้เห็นแล้วก็เคยได้ยินชื่อ M46 Tiger กันมาก่อนนะครับ แล้วก็คนสับคนใหม่ๆ ก็จะมองว่า เฮ้ยพี่หาจากไหนมาทำไมถึงผมไม่เห็นเลยนะครับ มันมีคันนี้อยู่จริงๆหรอ ก็ต้องตอบมันจริงๆว่าสมัยก่อนใช่ครับผม มันเคยมีอยู่ใน list ของตรงนี้กันนะครับผม แล้วทีนี้นะครับในสมัยก่อนนะครับ มันเคยถูกขายนะครับในราคา 6,090 Golden Eagle นะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับผม แล้วทีนี้นะครับมันได้ทำการถูกปรับนะครับ ให้เป็นของ trophy นะครับ หรือว่าเป็นของรางวัลจากกล่องกาชา 299 โกนะครับ นั่นคืออันนี้นะครับผม แถมอันนี้นะ กล่องกาชานะครับ หรือว่า Rookie Trophy Vehicle นะครับ 299 โกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีของรางวัลคือรถถังอันนึงเป็นถาวรเลยนะครับ Random Wager 120,000 Silver Play Account 3 วันแล้วก็ 300 โกนะครับผม แต่ทีนี้นะครับ ไอของที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ มันจะทำการสุ่มเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แบบว่าคุณซื้อใน 299 โกปั๊บคุณจะได้ทั้งเซตนี้เลยนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะทุกท่าน ถ้าได้อย่างนั้นจริงๆ ผมคงซื้อหมดแล้ว เพราะว่ามันถูกมากๆ แล้วคุ้มค่ามากๆนะครับ แต่ทีนี้ครับก็ตามชื่อนะครับ มันคือกล่องเกลือหรือว่ากล่องกาชานะครับจำเป็นที่ต้องซื้อกล่องนี้แล้วก็ทำการหมุนกล่องนะครับผม ลักษณะการหมุนมันก็จะลงประมาณนี้นะครับ ก็คือมันก็จะทำการหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะทำการหยุดเพียงแค่อันใดอันหนึ่งนะครับผม แล้วบางคนก็จะได้แบบนั้นออกมา อันนี้ผมเป็นทำเป็น ตัวอย่างให้ดูว่ามันจะลงประมาณนี้นะครับผม อันนี้แสดงว่าเกลือนะครับผม ก็เสียไปฟรีๆครับ299 gold ก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ ก็คือนี่คืออารมณ์ประมาณนี้นะครับณตอนนี้ถ้าใครที่อยากจะได้ M46 Tiger คุณก็ต้องจำเป็นที่ต้องหมุนกาชาแล้วนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้นะครับเรื่องราวของคำว่า Tiger เนี่ยนะครับ จริงๆครับมันจะเป็นคำว่า Tiger ปกติก็ได้ หรือว่า tiger cat ก็ได้นะครับผม tiger cat ก็คือแมวเสือหรือว่าออซิรานะครับผมออซิรานะครับก็คือจะเป็นแมวที่อยู่ในตามป่า เป็นแมวเสืออะไรประมาณพวกนี้เรียกว่า tiger cat นะครับผมแล้วทีนี้นะครับM46 เนี่ยนะครับมันเข้าสู่ตัวของสงครามเกาหลีถูกปะนะครับดังนั้นอ่ะมันจะมีบางหน่วยนะครับ เป็นบางหน่วยเลยจริงๆครับที่ทำการทาสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายเสือนะครับ เป็นลายเสือเอง หรือว่าเป็นหน้าเสือแบบนี้ก็เช่นกันนะครับ มันจะมีความหลากหลายมากๆนะครับ เรื่องรูปภาพนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับที่ผมเอานำมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าในสมัยนั้น M46 ได้ทำการทาสีแบบนี้ ทาลายแบบนี้ด้วยนะครับผม ก็ค่อนข้างจะเป็น unique ของมันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม มันมาตั้งแต่patch 1.45 Steel General นะครับ ในสมัยนั้น ก็ค่อนข้างจะเก่ามาพอสมควรนะครับ แล้วทีนี้นะครับจะถามว่าพี่ครับ แล้วมันต่างอะไรจาก M46 ปกตินะครับ มันมีเพียงแค่ไม่กี่อย่างนะครับ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลง โอเคครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องชื่อนะครับ M46 Tiger ครับจะเป็นชื่อแบบนี้เลย คือมันจะเป็นชื่อเต็มๆของมันแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นความ unique ของมัน จะทำการแยกออกไประหว่าง M46 ปกติกับ M46 Tiger เลยนะครับอันนี้คือชื่อเต็มมันนะครับ Medium Tank M46 Patton 73 Tank Battalion นะครับผมประมาณนี้นี่คือชื่อเต็มๆนะครับ ในขณะที่ M46 ก็คือ M46 ปกติไม่มีอะไรนะครับ 2 นะครับ ranking นะครับ ranking ครับM46 Tiger ครับผมอยู่ใน rank 4 นะครับ แล้วก็เป็น Premium นะครับ เป็น Premium Vehicle นะครับ เป็นหรือว่า premium Tank นะครับ อยู่ใน rank 4 แต่ M46 ปกตินั้นอยู่ใน rank 5 นะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหมสังเกตดูได้ อยู่ใน rank 5 นะครับผม ต่างกันนะครับ โอเคนะ เท่ากับว่าเจ้าตัวเนี้ยมันสามารถปั่นได้ตั้งแต่rank 1ยันถึง rank 5 นี่คือปกติของมันเลยนะครับผม แต่ว่า M46 ปกติไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ มันปั่นได้เพียงแค่4 5 และก็ 6 เพียงแค่นี้นะครับผม ข้อสุดท้ายนะครับ modification นะครับ modification นะครับ ระหว่าง M46 Tiger กับ M46 ปกตินะครับ มันจะมีเพียงแค่ชิ้นเดียวครับที่มันแตกต่างกัน นั่นคือเรื่องของ add-on armor นะครับ M46 Tiger นะครับ ไม่มีModification ในส่วนที่เรียกว่า add-on armor นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น M46 ปกตินะครับ มันก็คือไอเนี่ยครับ อันนี้ add-on armor ที่มันเป็นตะแกรงเหล็กซ้ายขวาแถวตรงป้อมปืน เพียงตรงนี้นะครับ นี่ครับเพียงแค่นี้เลยนะครับแต่ทีนี้นะทุกท่านนะครับต้องถามต่อกันมาว่ามันจะคุ้มค่าไหมนะครับมันก็แล้วแต่คนเนื่องจากว่ามันอยู่ใน rate 7.0 นะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันมีโอกาสเจอกับผู้ที่มาหาเรื่องโหดมากันมากๆนะครับแล้วทีนี้คุณก็แต่ดีที่คุณยังมีกระสุน TFS มาใช้นะครับผมตรงจุดนี้ด้วยก็ถือว่าโอเคไประดับประมาณหนึ่งแต่ก็ทำได้เพียงแค่อาจจะสู้ได้บางเพียงแค่บางตัว ประมาณนั้นเองนะครับผม ต่อมานะครับมันมีความบางมากๆนะครับในฐานะบินเป็น medium tank ซึ่งใน rate นี้ครับมีรถถังหลายๆคันสามารถยิงคุณเข้าได้แบบง่ายๆเลยจากด้านหน้าตรงตัวนั่นเองนะครับ นี่คือข้ออันหนึ่งที่เราต้องพึงระวังให้ไว้ให้ดีนะครับต่อมาก็คือเราไม่มี stabilizer นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับ M ปกติก็ไม่มีเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็นั่นคือสิ่งที่เราต้องควรที่จะรู้ไว้ว่าเรานั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับก็เอาไปปั่นได้ใช้เงินได้นู่นนี่มากมายก็แล้วแต่กันไปนะทุกท่านนะครับผม เรื่องต่อมานะครับค่าซ่อมนะครับ RK ครับอยู่ที่ 2,900 Silver นะครับ Realistic นะครับ sorry Realistic นะครับอยู่ที่ 4,380 Silver แล้วก็สุดท้ายครับ Simulator นะครับอยู่ที่ 6,300 Silver เองเท่านั้นเองนะครับผม ต่อมาครับ Camouflage นะครับหรือว่าลายพรางนะครับมีประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ73 Tank Battalion Camouflage นี่คือลายนี้เลยของมันนะครับแต่ว่านี่คือลาย standard ของมันประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็พอๆอารมณ์เดียวกับไอ้เจ้า M4 ปกตินะครับลายประมาณนั้นแหละ เป็นลาย unique ของมันนะครับจริงๆก็เรียกว่า decal ก็ได้หรือว่าไอเขาเรียกว่านะ แบบว่าสติกเกอร์ก็ได้เช่นกันนะครับโอเคทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวในส่วนของ gameplay กันนะครับผมจะใช้โหมดของการ Realistic Battle นี้จะเป็นโหมดมาตรฐานของในการรีวิวทุกครั้งทุกคราอยู่แล้วนะครับผมก็เอา M16 ปกติไปด้วยนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องว่าเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพที่มันแตกต่างกันอย่างไรหรือว่าเปรียบเทียบกันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม โอเคทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันครับในโหมดของ Realistic ป่ะทุกท่านเจอกันในเกมครับผม ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับก็คือเอาง่ายครับปกติเลยนะครับไม่ค่อยมีอะไรผิดแปลกอะไรมากมายกับมันนะครับก็คือ มันคือ M46 ปกติอันนึงแต่เพียงแค่ว่าไม่มีการ add on armor เป็นตะแกรงเหล็กตรงแถวป้อมปืนเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะลงประมาณไหนนะครับผม อันนี้โอเคเนื่องจากว่ามันเป็นด่านหิมะ <laughs> เลยมันเลยปรับเป็นเอา pattern เดิมเข้ามาจริงๆมันต้องเป็นลายเสือไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันอันเนี้ยถ้าไม่มีลายอย่างเงี้ยมันก็คือ M16 ปกติเลยพี่ท่าน คอกู เออแปลกจัง อันนั้นปล่อยเพื่อนไปจัดการแล้วกัน เราไปเข้าบีดีกว่า อ๋อพวกมัน เรียบร้อย โอ้ยคิดถูกแล้วเอาเฮมาก่อน โอ้ยอืดมาก มันดีอย่างนึงก็คือมันซูมได้ไกลเลยนะครับทุกท่าน มันอยู่ข้างบน ไทเกอร์ ยังอีก อะ ตรงนี้นี่ โอ้ ทีหนึ่ง TC4 โอ้ด้านหลังโอเค ไม่มีใครคุ้มกันหลังเราเลย โอเคครับอันนี้เป็น M46 ปกตินะครับผม What the fuck ไอเชี่ยพลาดได้ไง จบ จุดๆอ๋อผมใช้กระสุน APCBC อ๋อผมนึกว่าผมใช้กระสุน TFS เปลี่ยนรอเลยกัน ถ้าเป็นลูกตะเกียถ้าผมยิงลูกฮิตอ่ะมันจะตายตรงแถวนั้นอ่ะแต่ว่าพอเอิญว่าผมใช้กระสุน APCBC แทน มันเลยไม่ตาย อะ ตรงไหนวะ ด้านหลังอ๋อด้านหน้าชิบหายมองไม่เห็นได้ไงวะ การ์ดจอ บางทีก็แบบนึกถึงบางทีว่าคิดว่ามันเป็นพลุนะ เป็นพลุที่เรามองไม่เห็นอะ สีมันจะเข้ามาไหม โอเค น่าจะลุมสกรรมเมาส์ได้เนาะ งั้นผมเปลี่ยนเลนละ อ่ะผมมากลัวไม่ละ อีนี่ปิดทางรูซะ พูม่า โอเค งั้นผมปล่อยละ Engine ไอ้เหี้ยไทเกอร์ เต็มหน้า <laughs> เต็มหน้าเสือเลย <laughs> โอเค Let's keep get it on. โอ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อ How เชี่ยยิงเข้าได้ไงวะ อ๋อตีนแดง เนี่ยจู่ๆมันก็มืดจู่ๆมันก็สว่าง อะไรของมันวะเนี่ย ยาไทเกอร์มาเหรอ เชี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมมันอืดขึ้นวะ เอ้ยเชี่ย ชา หาผิดทางเอง เอา เอ๊ะ แคนนอนบรีด อุ้ยเชี่ยเอ้ย ทุกอย่างตายหมดยกเว้น gunner โอเค โอเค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  แล้วทีนี้ ผมอยู่นี่นะผมอยู่นี่นะ ทีนี้อาร์ตี้อยู่แถวนี้ น่าจะเป็นฉากนี้อะ นี่ไง จริงๆด้วย 6.27 น่าจะโดนสะเก็ดหรือไม่ก็โดนเต็มๆเลยอะ โอเคทุกท่านนะครับงั้นก็ขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้สำหรับเจ้า M46 Tiger นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าณตอนนี้นั้นมันอยู่ในกล่องสุ่ม กาชา 299 Go นะครับในตรงนี้นะครับ Item Shop ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับคุณก็ต้องพยายามสุ่มให้ได้นะครับใครทำบุญมาน้อยก็อาจจะได้ยากหน่อยใครที่ทำบุญมาเยอะก็อาจจะได้เร็วอาจจะได้แบบว่าโอกาสสูงมากกว่าชาวบ้านเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับตามนั้นเนอะก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับเจ้า M46 Tiger มันก็คือ M46 ปกตินะครับแล้วก็เจอกันในคราวหน้านะครับว่าจะเป็นรถถังคันใดคือลำใดก็ตามแต่นะครับผมก็สามารถที่ทำการ request กันมาได้นะครับโอเคนะงั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ